สวัสดีครับมาตอนที่53นะครับ ไปทำการบ้านมาให้แล้วนะครับหลายท่านสงสัยเกี่ยวกับคาถาพระศิวลีของคุณแม่บุญเรือนวัดอาวุธนะครับ ก็ให้ท่านผู้รู้เนี่ยช่วยกันนั่งและอ่านเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ มาโมทนากันก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับก็มีงานของวัดป่าบ้านตาดนะครับยกทองขึ้นยอดพระเจดีย์ของท่านอาจารย์มหาบัวนะครับ เพื่อนๆยังทำกันทันนะแต่ว่าถ้าไม่มีปัจจัยไม่เป็นไรครับผมทำเผื่อแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำไปหลายรอบแล้วเหมือนกันนะฮะ ก็แปลกในการ ยกยอดพระเจดีย์แต่ละที่นะครับที่นี่ก็เหมือนกันคือมีอาทิตย์ทรงกรดอย่างเงี้ยนะครับผม นะฮะมันก็เป็นไปได้ทั้งปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับแล้วก็ที่ครูบาอาจารย์ในละเอียดนะครับ ลงมาโมทนาอันมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับหรือสิ่งที่แน่นอนที่สุดนะครับการทำบุญ กับ ทองคำนะฮะโดยเฉพาะทำยอดทองคำเนี่ยถ้าทำได้ก็5 บาท 10 บาทก็เพื่อนๆยังโอนได้นะครับผม อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับเท่ากับบุญกุศลของเรานะครับ และก็พระมหาเจดีย์นะครับยังบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ พระ จากหินจุยเจียอย่างเงี้ยนะครับเป็นถวายเป็นพุทธบูชานะครับ บุญนี้น่าทำมากนะครับ ทำไม่ได้ไม่เป็นไรผมทำเผื่อก็ให้โมทนานะครับผม อย่างที่เรียนนะครับ เวลาเจออุปสรรคใหญ่นะครับ ความอัตคัดขัดสนก็เกิดจากวิบากกรรมนะฮะทั้งการกระทำในปัจจุบันนะครับ และผลจากอดีตอย่างเงี้ยนะครับ หลายตัวช่วยหนึ่งเนี่ยนะฮะ คือการได้สร้างมหากุศลใหม่นะครับอันมีการ สร้างยอดพระเจดีย์ทองคำนะครับผมสร้างพระใหญ่นะฮะหล่อพระด้วยทองคำตั้งกองทุนอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อถวายสังฆทาน มหากุศลเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตอันนี้คือเรื่องจริงนะครับอันนี้ฝากเพื่อนๆไว้ก็แล้วกันนะฮะ ถ้าทำไม่ได้ก็อนุโมทนานะครับผมยังสามารถร่วมกันได้นะครับ เพราะทองคำเนี่ยหลายชิ้นเนี่ยรวมกันเกือบ200กว่ากิโลนะครับ ก็บริจาคได้ที่วัดป่านาคำน้อยนะครับของท่านอาจารย์ อินทวายนะครับ เพราะ ท่านเป็นหนึ่งในคณะ พระที่ รับผิดชอบด้านนี้นะครับ ทำนะฮะถ้าทำได้นะครับ5 บาท 10 บาทก็โอเคแล้วนะครับถ้าทำไม่ได้ก็นึกน้อมบุญโมทนานะครับ ในช่วงกาลยุคในกึ่งพุทธกาลนะครับ โมทนาได้ก็โมทนาร่วมได้ก็ร่วมนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ก็ขออนุโมทนากับ ผู้ร่วมบริจาค ทุกบาททุกสตางค์นะครับไม่ว่าเป็นทองคำหรือเป็นปัจจัยนะฮะผมก็ขออนุโมทนาด้วยนะครับมีทรัพย์น้อยเราก็ต้องฉลาดอธิษฐาน คราวนี้มาคุยเรื่อง พระมหาคาถาเรียกลาภของคุณแม่บุญเรือนนะครับ คาถานี้คือคาถาพระศิวลีว่ากันว่า คุณแม่ได้จากพระอินทร์อย่างเงี้ยนะครับคือผมก็เคยได้ลองใช้แล้วได้ผลนะครับ แต่คราวเนี้ย ก็ ดังที่มีเพื่อนๆถามมาว่าแล้วเคยให้ผู้มีญาณทัศนะส่องหรือเปล่า ก็ไปทำการบ้านมาแล้วนะครับ พยายามนับ 2-3 เดือนถึงจะได้เจอตัวคนเก่งโอเคไม่เป็นไร ได้มีโอกาสนะฮะให้ อุบาสิกาสายหลวงปู่ดูนะครับ ท่านนั่งให้แล้วผมสวด อุบาสิกาสายหลวงปู่ดูท่านพบ อย่างนี้ สวดไปนะฮะ ปรากฏว่าท่านบอกว่า ตัวของผมเนี่ยกลายเป็น พระพุทธรูปแก้วใสเลย และขยายขึ้นขยายขึ้นขยายขึ้นคือขยายเหมือนคล้ายๆของวิชาธรรมกายอะ แผ่ออกไปเนี่ย ทุกขุมขนจักรวาลและแผ่พลังงานเนี่ย แผ่ไปก่อน คือคาถาเนี่ยนะ มีรังสีเย็นจากตัวเราเนี่ยแผ่ไปก่อน อันนี้เป็นเรื่องแปลกคือแผ่ไปทุกขุมขนจักรวาลเลยแล้วมีพระเนี่ยค่อยๆขยายซ้อนทับตัวเรา อันนี้นะครับที่อุบาสิกาสายหลวงปู่ดูท่าน นั่งเห็นให้คือพลังจิตเราเนี่ยจะต้องน้อมเนี่ย และให้ไปทุกมิติก่อนอันเนี้ย เป็นไปได้ว่าเราต้องให้ก่อนเราถึงได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่อันนี้ที่ผมนั่งสวดแต่ตอนนั้นน่ะจับวัตถุชิ้นหนึ่งจาก ท่านผู้ใหญ่ท่านให้มานะครับ จากพระแท่นวชิรอาสน์ของที่อินเดียนะครับ เป็นคริสตัลชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกว่าอีกท่านหนึ่งเนี่ยนั่งเห็นยังไงเพราะว่าผมมาคิด คือสองท่านเนี่ยเห็นคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันทีเดียว อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นน้องทหารนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณผ่าน YouTube ไปด้วยนะครับ เพราะอย่างว่าหลายเรื่องเนี่ยจะต้องใช้คนเก่งเนี่ย หลายคน ช่วยกันมองซ้ำๆไม่ว่าการคำนวณภพหรือตรวจเรื่องแปลกๆเนี่ยเราทำคนเดียวไม่ได้หรอกเพราะว่าหนึ่งอุปทานกินเราได้สอง อะไรที่มันยิ่งใหญ่เนี่ยมันจะต้องทำกันเป็นทีม นะครับ น้องทหารบกคนนี้ก็ได้เมตตานั่งโดยที่ผมไม่บอกนะว่าผมท่องคาถาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ ญาณวิสัยท่านก็ชัดเจนมากก็ต้องอนุโมทนาด้วย ท่านเห็นเป็นพระศิวลีเนี่ยลงมาเลยประการแรก เห็นพระศิวลีลงมาเนี่ยซ้อนทับกับตัวผมเลยนะครับ และประการที่สองคือ เหมือนกับที่คุณแม่เห็นก็คือรังสีเนี่ยแผ่ออกเป็นแสงแก้วแสงเพชรเนี่ยแผ่ออกหมดเลย นะฮะ และประการแรกที่ท่านมาก่อนเนี่ยคือเหมือนสวมองค์ยันเนี่ยของนชาลิติเนี่ย มาสวมที่หน้าผากตัวเราเลย นะครับแล้วพอ ท่านมาแล้วก็พอสวมองค์ยานท่านมาแบบเต็มตัวเนี่ยแล้วแผ่ออกในวาระสองเนี่ยแสงแก้วแสงเพชรเนี่ยก็สาดไปทุกขุมขนทุกมิติเหมือนกันอันนี้ที่ น้องทหารบกคนนี้เห็นนะครับ พอแผ่กลับออกเนี่ยแล้วมันถึงดึงกลับ อันนี้นะฮะ และอันที่สามก็คือว่าหลังจากที่ท่านมา แล้วในอันที่หนึ่งซ้อนทับกับตัวเราคือพระศิวลีเนี่ย และอันที่สองแผ่พลังออกทุกขุมขน ทั้งจักรวาลปุ๊บ อันที่สามก็คือมีคาถาแก้กันเก็บให้เราเนี่ย ในตอนสุดท้ายด้วยน้องก็ถามว่าเอ๊ะพี่ ภาวนาพระคาถาอะไรอ่ะแบบว่า มีทั้งดึงทั้งเก็บ การแก้ให้หมดเลยผมบอกว่าอ๋อ ของคุณแม่บุญเรือนนะครับที่วัดอาวุธเดี๋ยวผมจะส่งอันนั้นให้ก็ ส่งผ่านไลน์ให้น้องเขา เอาไว้ท่องนะครับ อันเนี้ยผมก็มาคิดเอ๊ะอันเนี้ย หรือว่าผมจับวัตถุมงคลที่แตกต่างกันผม ไปลองทดสอบดูแล้วผมจับพระศิวลีของ ที่เมตตาธรรมสถานนะครับที่เขา ทำ ซึ่งดีมากอ่ะ อันนี้ผมก็คิดว่าผลการ จับที่แตกต่างกันมันขึ้นอยู่กับกายสิทธิ์ในมือเราด้วยหรือเปล่าเพราะครั้งแรกนะกลายเป็น กายพระพุทธรูปกายแก้วและขยายไปทั้งจักรวาลสองเนี่ยพอผมจับพระศิวลีแล้วกลายเป็น ยานพระศิวลีลงแสดงว่ากายสิทธิ์ในมือเนี่ยสำคัญมากในการจับอันนี้นะครับก็ให้เบอร์ติดต่อเบอร์ ไลน์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับของเมตตาธรรมสถานนะครับผมเพราะว่า ล็อกเก็ตที่เขาทำเนี่ยโอเคมากแล้วมีผงที่พิเศษมากนะผมเล่าอย่างนี้ก็แล้วกันเพราะว่า มีท่านผู้ใหญ่ส่งมาแล้วผมเห็นลักษณะล็อกเก็ตครั้งแรกนะผมไม่รู้หรอกว่ามันอุดอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่เห็นแล้วเนี่ยเห็น รังสีทองคำจากที่เหมือนพระศิวลีโปรยลงมาเนี่ย เป็นมหาสมบัติเนี่ยสายสมบัติเนี่ยสว่างไปหมดเลยแค่หน้าฉากของล็อกเก็ตอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจวัตถุมงคลมหาลาภ ซึ่งมีราคาไม่แพงมากรู้สึกชิ้นละ900ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ชิ้นละ900นะครับก็ลอง ไปลองดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหาว่าผมโฆษณาคือบอกแล้วบอกว่าอยากให้ช่วยกันจับหลายๆคนน่ะ มันจะสนุกนะฮะแล้วเรื่องพิเศษอย่างเงี้ยเนี่ย คือต้องมีผู้มีญาณทัศนะหลายท่านนะช่วยกันนะครับผม แต่อันนี้แค่หน้าฉากตอนแรกที่ท่านผู้ใหญ่ส่งมาเนี่ยผมก็สะเทือนแล้วนะขนาดยังไม่ได้พุทธาภิเษกเหมือนว่า ถึงวาระที่เบื้องบนถึงวาระที่พระศิวลีท่านหรือครูบาอาจารย์ท่านจะประสาทของพิเศษมาในกึ่ง กลียุคในทุกพิกภัยครั้งยิ่งใหญ่นะครับคือ แค่เห็นหน้าฉากไม่ต้องเห็นผงอะผมก็จองแล้วนะครับครั้งแรกก็3ล็อกเก็ต <laughs> ก็คือเฮ้ยเห็นแล้วโอเคอะโอเคมากก็ แต่ สีต่างกันสองอันนี้มันก็ สำหรับผมนะที่นั่งตรวจกันวันนั้นเนี่ย ให้อีกสองท่านก็คือสายท่านพระอาจารย์มั่นอีก ท่านหนึ่งก็คือท่าน ลำดับธรรมนะครับ ที่บอกเป็นลูกศิษย์สายหลวงปู่เกลี้ยงวัดโนนแกลดเนี่ยสองท่านก็เห็นความแตกต่างเหมือนกันแต่ว่า ก็เห็นความโคตรมหาลาภโคตรพิเศษของวัตถุมงคล สายของเมตตาธรรมสถานนะครับซึ่งจะมีอานุภาพพิเศษเพราะมี ส่วนผสม ที่โคตรวิเศษสุดเหมือนกันอันนี้ก็เพื่อนๆก็ต้องลองจับเองก่อนนะ <laughs> เชื่อผมเองไม่ได้เพราะผมบอกแล้ววิธี จับพระนะครับสวดคาถาจักรพรรดิการตั้งตำแหน่งฐานของจิตเนี่ย คือจริงๆคาถาจักรพรรดิเนี่ยมีเพื่อนถามกันมาหลายคนมากนะครับคือเอาง่ายๆเลยคือคุณวางวัตถุมงคลไว้อะที่มีพลังคือ ที่ผมบอกนะครับของหลวงพ่อเกษมเขมโกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงปู่หมุนหลวงพ่อกวยเนี่ยที่จะแรงมากยานท่านสวนหรือประหลอดสำเร็จเนี่ย คือจะต้องลองหลายๆชิ้นลองหลายๆสายแล้วก็ จับสลับกับปากกาก็ได้ยางลบก็ได้นะครับหรือดินสออย่างที่เรียนให้ฟังว่ามีเพื่อนสาย มโนมยิทธิรุ่นน้องนะครับ ลูกศิษย์โรงเรียนพระสุธรรมยานนะครับของวัดท่าสูงเนี่ยซึ่งท่านได้มโนมยิทธิก่อนเนี่ยท่านใช้วิธีนี้นะเพื่อค้นหาพลังคือเราทำให้เป็นวิทยาศาสตร์ได้อะ ถ้าพลังมีจริงอะยังไงมันก็จะต้องทะลุมือออกมานึกออกไหมเท่านั้นเอง คืออันนี้คือเริ่มนับหนึ่งคือคุณกรรมและขอชมบารมีท่านคือเราก็ต้องคุยอย่างนอบน้อมนะเพราะบาง ชิ้นเนี่ยเขาเสกปิดไว้มีเหมือนกันของหลวงปู่หมุนก็มีหลวงพ่อกวยเนี่ย ก็มีเหมือนกันอันนี้นะครับฝากเอาไว้นะเพื่อนๆที่ชอบวัตถุมงคลสายมหาลาภนะครับลองดูนะครับฝากเอาไว้พิจารณานิดนึงเพราะว่า โอ้ผมเห็นก็ต้องกระโดดใส่เลย อันนี้นะ <laughs> สำหรับผมแล้วเฮ้ย900ก็ไม่แพงอ่ะคือเห็นแล้วเฮ้ย ใช่อ่ะมันคือใช่ แต่อันนี้สำหรับเพื่อนๆจะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะก็ลองไปจับดูก็แล้วกัน ผมบอกแล้วว่าการฟังอะไรจากใครไม่ว่าเขาจะอ้างวิทยาศาสตร์อ้างครูบาอาจารย์อ้างพระพุทธเจ้าอ้างจริงๆเราจะต้องทดสอบตรวจสอบหมดเลยนะ เพื่อวิธีแห่งพุทธปัญญาพุทธิปัญญาของเราในตัวเรานะครับต้องเอาปัญญา ใส่ตัวและอีกอันนึงนะครับที่มีเพื่อนๆถามน้องอีกคนถามหนึ่งพระ รุ่นเก่านะครับรุ่นอัครมหาเศรษฐีที่เอาสายล่อฟ้าทำเนี่ย อันเนี้ยมีเพื่อน สายมโนมิธิอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็น ต้องให้เครดิตท่านหน่อยท่านเป็นนักบัญชีนะครับแล้วก็ ติดต่อกับครูบาอาจารย์ได้จริงเพราะว่าหลายอย่างที่ผมคิดที่บ้านท่านก็รู้นะครับเนื่องจากครูบาอาจารย์ไปบอกท่าน ไม่ว่าหลวงปู่ปานหรือหลวงปู่หมุนก็คือต้องยอมรับว่าญาณท่านเนี่ยโอ้โหไกลมาก ท่านนักบัญชีสายหลวงพ่อวัดท่าซุงเนี่ยท่านก็น่าให้ท่านบอกว่าวัตถุมงคลชิ้นเนี่ยทางอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์คือทำสมาบัติขั้นสูงอ่ะ และ ที่ได้วัตถุมงคลที่ทำจากสายล่อฟ้าอย่างเงี้ยเป็นของมงคลอย่างเงี้ย คือจะพลังทั้งดูดและทำลายอาถรรพ์อันนี้นะครับน่าจะเหลืออยู่บ้างอ่ะแต่คงจะไม่กี่องค์แล้วล่ะเพราะว่าทำนาน คือสายเมตตาธรรมสถานเนี่ยจะมีเทวดาอยู่แล้วนะมากมายโดยเฉพาะเทวดาพระโพธิสัตว์ช่วยเหลือเนี่ย จากพุทธคยาจาก สายนาคอันมีสัมมาทิฏฐิ นะเท่าที่ผมสังเกตและที่ท่านบอกว่าพลังเนี่ยจะดึงลาภและทำลายอาถรรพ์ ต่างๆนะฮะ และอีกอันหนึ่ง ที่น้องอีกคนหนึ่งก็ให้ตรวจก็คือสร้อยนะฮะ จะเป็นสร้อยแล้วมีพระพุทธเมตตาอย่างเงี้ย อันนี้ก็รังสีสูงมากเหมือนเห็นดวงแก้วจักรพรรดินะซ้อนกันนะครับเป็นดวงแก้วจักรพรรดิที่ ซ้อนกันหลายๆดวงและมีรัศมีสว่างมากอย่างนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นด้านมหาลาภอ่ะ ผมก็ถามก็ส่วนใหญ่คนที่เช่าไปนะครับก็จะเอาไปแล้วตัด ตัดคือ สมมติว่าในสร้อยมี10อันอย่างเงี้ยนะครับเขาจะตัดแจก จะทำเป็น ออกมาเป็น10ชิ้นอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยเขาก็เอาไปล้อม บางคนก็ล้อมอัญมณีบ้างนะครับเพชรแท้เพชรเทียมก็ว่ากันไปนะครับอย่างเงี้ยบางคนก็เขาจะตัดให้เหลือ1อันนะครับแล้วก็เอาห้อยคอเท่าที่ คุยกับพี่ๆที่นั่นนะครับที่เขาได้เช่าไปเนี่ย เขาบอกเฮ้ยไปทำอย่างนี้สวยกว่าแล้วก็เป็นเรื่องแปลกซึ่งวัตถุมงคลเนี่ยถ้าเราล้อมเพชรล้อมอัญมณีจริงอย่างนะครับหรือต่อให้เป็นเพชร CZ เนี่ยหรือคริสตัลเนี่ยผมจับแล้วพลังเพิ่มขึ้นนะ ก็เหมือนกับว่าเราถวายเป็นพุทธบูชาแล้วพลังเนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยอ่ะเหมือนท่านได้ทำวิชาร่วมกันอ่ะโดยเฉพาะถ้ามีพลอยแท้เพชรแท้อย่างเงี้ยนะครับ นะฮะหรืออัญมณี คริสตัลเนี่ยให้สว่างขึ้นอ่ะรัศมีความสว่างเนี่ยเหมือนสว่างมันก็ จาก หยาบอ่ะมันก็อาศัยละเอียดด้วยเนาะที่มันจะทำวิชาเกื้อกูลเนี่ยนะอันนี้เพื่อนๆก็ต้องลองเองนะไม่ใช่นั่งฟังหัวห้อยจากผมคนเดียวนะ อันนี้นะครับที่มีน้องอีกคนถามมานะครับ ที่เขาเช่ากันก็จะเอาไปตัดแบ่งกันน่ะ บางคนก็เอาไปใส่ในลูกอมบ้างล่ะพอหลังจาก ที่ แบ่งออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วนะครับเพื่อเป็นพุทธานุสติอย่างเงี้ยแล้วแจกให้เด็กอย่างเงี้ยก็โอเคนะผมว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เดี๋ยวคุยต่อ วัตถุมงคลก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม อย่างที่บอกนะฮะถ้าสนใจเรื่องพลังนะโอเคไม่สนใจก็ไม่ว่ากัน อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งที่เคยติดไว้คือเรื่องเจ้าสัวพระพุทธเมตตาซึ่งก็ยังมีนะครับผมไม่แน่ใจว่าองค์ละ200หรือ300อ่ะที่บอกว่าน่าเช่ามากเพราะมีส่วนผสมของต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับจากอินเดียนะฮะ ซึ่งมีพลังสูงมากอ่ะด้านมหาลาภนะฮะ แล้วก็ผมไปหา ส่วนผสมมาแล้วนะครับเจอแล้วซึ่งเคยรวบรวมเอาไว้ตอนนั้นเกือบ126อย่างจริงๆก็อาจจะเกือบ จริงๆคงจะเกิน130อย่างนะครับ สิ่งส่วนผสมสำคัญที่ติดเพื่อนๆไว้ตอนนั้นนะฮะ คืออันนี้นะครับคือมีเกศาของ เกศาอังคารธาตุของสายท่านพระอาจารย์มั่นน่ะมีของหลวงปู่เสา ของท่านอาจารย์มั่นของหลวงปู่พรหมนะที่ไปหาเจอของเกศาอังคารของหลวงปู่แหวน ของหลวงปู่ขาวอนารโยพระอาจารย์ฟั่นอาจโลหลวงปู่อ่อนญาณสิริหลวงปู่คำตันหลวงปู่อุ่น ธรรมทโรนะครับอาจารย์สุวัฒน์สุวัจโจหลวงปู่จวนท่านอาจารย์วันอุตตโม เกศาอังคารหลวงปู่สิงห์ทองหลวงปู่ตื้ออัจฉรธรรมโมหลวงปู่ชอบฐานสโมท่านอาจารย์ชาสุภัทโท อังคารแล้วก็ หลวงของอังคารของหลวงปู่กงมาหลวงปู่ อันนี้นะครับคือเยอะมากอ่ะ มีอัฐิมีเกศาครูบาอาจารย์นะครับเราก็สื่อกับพลังงานง่ายนะฮะถ้าเชื่อเรื่องนี้นะวงเล็บคือน่าโอเคมากอ่ะ ที่ผมจับแล้ว เพราะว่าเราติดอันดับมาของเมตตาธรรมสถานหลายชิ้นนะ ด้วยองค์จริงๆแล้วอ่ะของดีก็ส่วนหนึ่งแต่ด้วยองค์เจตนานะครับของกลุ่มคณะผู้สร้างเนี่ยเป็นการชี้ขาดนะ ซึ่ง เอามาทำประโยชน์ให้พระศาสนาจริงๆอ่ะพลังจะแบบระวิโรจน์ไร้ขอบเขตแล้วก็ไม่สิ้นไม่สุดนะ ที่สุดแล้วนะเจตนาของคณะหรือทีมผู้สร้างนะสำคัญมากต่อให้ได้วัตถุมงคลชิ้นเลิศขนาดไหนก็ไม่เท่ากับองค์เจตนา เพื่อนๆฟังแล้วเนี่ยก็จะต้องเอาไปหัดจับแล้วก็ทดสอบด้วยตัวเองนะซึ่งผมก็ได้แค่แนะนำอะนะ ว่ามันเป็นวัตถุมงคลมหาลาภแต่ละชิ้นเนี่ยลองไปจับดูเพราะว่า อย่างที่เรียนบอกว่าในกาลียุคเนี่ยถ้ามีของสื่อกับพลังงานของครูบาอาจารย์พลังที่เชื่อมกับพระรัตนตรัยนะครับโดยเฉพาะมีส่วนผสมของ ต้นพระศรีมหาโพธิ์จากอินเดียเนี่ยซึ่งมีพลังสูงมากดังที่เคยเรียนนะว่า เมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วที่เคยจับและอยากได้มากซึ่งเป็นไม้แกะสลักอะ แล้วจับดูแล้วโอ้โห เป็น ฉับพลังสีออกมาเนี่ยหลายเมตรเลยโอ้โหแม่ชีเอามาจากไหนเนี่ยทำไมพลังขนาดนี้เสกที่ไหนครับที่แม่ชีท่านบอกว่า จริงๆไปอินเดียมาแล้วก็ท่านเจ้าอาวาสวัดไทยที่อินเดียท่านให้มาเป็น พระพุทธเมตตาแกะสลักจากไม้พระศรีมหาโพธิ์นะครับช่วงหนึ่งตอนนั้นแล้วตอนเนี้ยเราก็สามารถมีครอบครองได้นะฮะ ก็หลักร้อยเองอะถ้าเพื่อนเพื่อนชอบนะวงเล็บ เอาไว้ทำภาวนานะครับผม เราจะจูนกับพลังงานง่ายนะถ้าของมีพุทธคุณจริงแล้วสื่อครูบาอาจารย์เนี่ย นะฮะซึ่งราคาไม่แรงอ่ะผมว่าโอเคอันนี้ก็เพื่อนๆก็ต้องตัดสินใจเองนะอย่างที่บอกว่าอย่างที่เรียนว่าจริงๆก็มีคนทำได้หลายคนแต่เราไม่ค่อยโคความรู้กันนะยังไงก็ฝากเพื่อนๆให้ กลับไปทดสอบทดลองเองด้วยนะครับขอบคุณครับ